พี่ปาล์มก็เลยมองว่า ยัง ยังไม่ใช่ซีซั่นนี้หรือยังไม่ใช่ถ้ายังเป็นมาเลสกาคุม
คือเป็นผมว่ามาเรสกาคุมได้อยู่ แต่หมายถึงว่า ตอนนี้ทีมเชลซีเหมือนกำลัง กำลังสร้างแคลเซียมอ่ะ
อืมอืมอืม
เอนโซเป็นแชมป์แล้ว
ครับ
เอนโซเป็นแชมป์สโมสรโลกเป็นแชมป์ฟุตบอลโลก จากที่เขาเคยเป็นเด็กเบนฟิก้าคนหนึ่งมาอยู่เชลซีแล้วเขาโตขึ้นในระดับหนึ่งไกเซโดจากเด็กไบรตันขึ้นมาเป็นเชลซีมีแชมป์แรกโตขึ้นระดับหนึ่งแม้กระทั่งเจาเปโดอ่ะผมเพิ่งไปค่าอ่านประวัติเขาเองนี่คือ
ครับ
trophy แรกของเจาเปโดนะฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพ
อืมอืม
ทุกคนมันเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ ถึงตอนนั้นผมว่าเชลซีจะบ่มเพาะนักเตะ อีกประมาณ สามสี่ ปีเพราะว่า สามสี่ ปีเชลซีจะน่ากลัว อย่างเอนโซตอนนี้ยี่สิบสอง ยี่สิบสามพอเริ่มยี่สิบห้า
อืม
ไกเซโดยี่สิบห้าโควิลยี่สิบห้ากระดูกเริ่มแข็งตอนนี้กลายเป็นนักเตะเชลซี
ครับ
ในตำในชื่อที่ผมบอกเนี่ย เล่นร้อยห้าสิบเกมสองร้อยเกมมันมันกลมกล่อมอ่ะมันกลมกล่อมพอดีเจ้าเปโดก็จาก
ครับ
วัตฟอร์ดไบรตัน
อืม
เริ่มมาเล่นทีมใหญ่สังเกตว่าเส้นทางนักเตะเชลซีจะมีความคล้ายกันหมดเลย
อืม
ผมว่าอีก สามสี่ ปีกว่าแบบ กว่ามันจะกลมกล่อมอ่ะผมว่ามันจะมีลุ้นแล้วบอร์ดบริหารไม่ได้ซีเรียสด้วยนะครับบอร์ดบริหารมองว่าอีก สามสี่ ปี เขามองว่าตอนนี้เป็นการสร้างทีมอยู่อีก สามสิบ ปีข้างหน้าเขาอยากลุ้น เป็นแชมป์อ่ะลุ้นแชมป์เป็นแชมป์ลุ้นแชมป์ผมว่าเขาเริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้มันเริ่มเบียดลิเวอร์พูลนะมันเริ่มเบียดอาร์เซนอลนะแต่มันยังไม่
ครับ
กาแฟเหมือนกาแฟมันบ่มยังไม่เต็มที่อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
เหมือนเหล้ามันยังไม่บ่มที่ถ้าบ่มเต็มที่แล้วเนี่ยทีนี้หลังจากนี้มันเข้มแล้วอยู่ที่ว่ามึงจะไปชงให้อ่อนหรือเข้มแค่นั้นเอง
อ่า อ่าอ่าอ่า
อืม
คือถ้ามันสูตรมันสำเร็จแล้วอะ
อืม
เหลือแค่ไปผสมอะไรมันก็หอมมันก็อร่อย
ถูก ใช่ ถูกให้มันมันก็เข้มแล้วอยู่ที่ว่ามึงจะใส่
เออ
ใส่นมใส่อะไรแต่อย่างน้อยคือเนื้อกาแฟแม่งเข้มแล้ว
อ่า